เปิดเผยสเปคของโทรศัพท์มือถือ HONOR X เก้า บี โทรศัพท์มือถือ หน้าจอแข็งแรง แบตอึด กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ในดีไซน์ที่ดูดีขึ้น เปิดราคาในไทยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้ากลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน HONOR X เก้า บี ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยมีการต่อยอดมาในดีไซน์ที่ดูดีขึ้นนะครับ มีกระจกนะที่เรียกว่า Ultra Boost นะครับ ช่วยเป็นซับแรงกระแทกนะครับ ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มาดูรายละเอียดของมือถือรุ่นนี้กัน อันแรกคือหน้าจอ AMOLED ครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย นิตครับ ในส่วนของการกระแทกเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของกล้องไม่น้อยหน้าครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซล ความละเอียดถ่ายภาพในวิดีโอคือ สี่ เค นะครับ ซูมได้ถึง แปด เท่า เซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ชิปเซตที่ใช้มาเนี่ยถือว่าให้มาดีมากก็คือ Snapdragon หก Gen หนึ่ง ครับ ที่แรงควบคู่กับเหมือนเหมือนกับเหมือนกับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี เลยนะครับ ในส่วนของ แรมจุๆนะครับ ให้มาที่ สิบสอง กิกครับ แล้วก็ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แถมแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้ง สาม วันเลยก็ว่าได้นะ และในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C นะครับ รองรับการชาร์จ สามสิบห้า วัตต์นะ ติดตั้ง Android สิบสาม มาด้วยนะครับ ครอบทำด้วย Magic โอ เอส เจ็ดจุดสอง นะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม มี สาม สีครับ ได้แก่หนัง Wedges นะครับ Orange นะ แล้วก็สีดำ Midnight Black นะครับ สีเขียว Emerald Green เข้ามาจำหน่ายนะครับ ในรุ่นความจุเดียวก็คือ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เริ่มมาจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ สนใจก็ลองไปจับจองดูได้นะครับ มีของแถมเป็นหูฟังนู่นนี่นั่นด้วยนะครับสำหรับคนที่จองในช่วงโปรโมชั่นนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย